นี่คือรถตู้ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มของผู้บริหารนะครับ และวันนี้ Toyota Motor ประเทศไทยได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ All New Alphard และ Vellfire ครับ วันนี้ Carsideteam เราพาไปดูกันแบบรวบรัดถึง 3 รุ่นย่อย นั่นก็คือ Alphard 2.5 HEV 2.5 HEV รุ่น Luxury และ Vellfire 2.5 HEV 3 รุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรคลิปนี้เราพาไปดูกันทั้ง 3 รุ่นในคลิปเดียวครับ นี่คือ Alphard ในตัว 2.5 HEV นะครับ นี่คือรุ่นเริ่มต้นสุดเลยก็ว่าได้ อธิบายให้เห็นภาพกันก่อนนะครับว่า Alphard และ Vellfire Generation นี้สำหรับในประเทศไทยจะได้สเปคเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร hybrid นะครับพละกำลังรวมจะอยู่ที่ 250 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ eCVT และเป็นแบบ E4 ซึ่งนั่นก็คือเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเอง แต่ว่าไม่ใช่ขับเคลื่อน 4 ล้ออย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ จะเป็นการส่งกำลังไปที่ 4 ล้อทั้งหมดนะครับ จริงๆ แล้วเราเคยนำเสนอ Toyota Alphard และ Vellfire ผ่านคอนเทนต์ที่ชื่อว่ามาฟังกันไปแล้วนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเราได้มาดูคันจริงกัน ในตัว Alphard 2.5 HEV นะครับ แน่นอนหน้าตาดีไซน์จะเป็นลักษณะก็คือมีความหรูหรามากขึ้น สังเกตได้จากชิ้นการตกแต่งที่มีขนาดใหญ่มหึมามาก เริ่มจากกระจังหน้าที่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับ และมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ Adaptive LED นะครับ ซึ่งตัวนี้มีความน่าสนใจก็คือตัวไฟเนี่ยถูกดีไซน์ออกมาให้กลืนกับตัวกระจังหน้า ซึ่งเอาจริงๆ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ Toyota ดีไซน์อะไรแบบนี้นะครับ ยังคงความเอกลักษณ์คล้ายกับเจเนอเรชันที่แล้ว แต่ว่าในแง่ของความหรูหราและความทันสมัยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Toyota จะมีตัวพลาสติกคลุม นั่นหมายความว่าตัวนี้มี Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งนี่คือเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งเป็นชุดความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มระบบนั่นเอง มีการปรับในส่วนของตัวกล้องที่ detect รถ และก็ความกว้างของถนนที่มากขึ้นนะครับ และการทำงานที่ละเอียดมากขึ้นด้วย ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่แตกต่างจาก Toyota Safety Sense รุ่นอื่นๆ ที่จำหน่ายในบ้านเรานั่นเองนะครับ เมื่อเรามาดูด้านข้าง สิ่งที่จะแตกต่างกันนะครับ ในตัว 2.5 HEV อย่างแรกคือตัวล้อนะครับ ตัวนี้รุ่นเริ่มต้นจะได้ขนาด 17 นิ้วนะครับ ยางแก้มจะหนาหน่อยนะครับ 225/65 R17 นี่น่าจะใหญ่ที่สุดใน line-up ของ Alphard และ Vellfire ที่จำหน่ายในบ้านเรา เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่สัก 55 นะครับ อันนี้ 65 เลย เน้นนุ่มเต็มพิกัดนะครับ เส้นสายต่างๆ จะมีความคือทั้งมีความโฉบเฉี่ยวขึ้น แล้วก็เน้นในเรื่องของความกว้างมากขึ้น จะสังเกตได้ว่าหน้าต่างด้านข้างของ Alphard และ Vellfire รุ่นก่อนเนี่ยเขาพยายามทำให้กว้างขึ้นกว้างขึ้น แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์แบบที่หลายท่านก็คงจะชินตากับดีไซน์ของรถที่เปิดตัวมา 2-3 Generation ก่อนที่ผ่านมา และใครที่คิดถึงโลโก้ Alphard ที่แปะอยู่ตรงหน้ารถนั้นใน Generation นี้ได้ย้ายนะครับจากที่อยู่ด้านหน้ามาอยู่ด้านข้าง ซึ่งเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่านี่คือ Toyota Alphard นั่นเองครับ เป็นประตูสไลด์แบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในไอความที่ประตูสไลด์แบบไฟฟ้าเนี่ยมันก็ยังมีระบบป้องกันการหนีบอีกด้วยนะครับ กรณีที่เราทำอย่างนี้ มันก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปแน่นอนไฟท้ายจะเป็นดีไซน์ใหม่ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ถ้ามองผ่านๆเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับ generation ที่แล้ว แต่ว่า ในแง่ของมิติและรายละเอียดนั้นเปลี่ยนไปชัดเจน และอีกสิ่งที่เปลี่ยนไปครับนั่นก็คือการเปิดฝาท้ายนั้นจากเดิมที่จะอยู่ตรงเหนือป้ายทะเบียน ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงบริเวณริมฝาท้ายทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กดค้างไว้ประมาณเกือบๆ2วินาที นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัตินี่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะปิดล่ะทำอย่างไร การปิดก็คือจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ คุณกดค้างไว้ ฝาท้ายก็จะปิดให้โดยอัตโนมัตินะครับ และแน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครซื้อ Toyota Alphard หรือ Vellfire กับ ทาง Toyota โดยตรงนะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์ที่เขียนไว้ว่า Officially Authorized Toyota Motor Thailand นะครับ อันนี้เป็นการสื่อให้เห็นเลยว่านี่คือคุณซื้อกับทาง Toyota ซึ่งแน่นอนว่าศูนย์บริการ Toyota มีหลายแห่งนะครับทั่วประเทศเลย ว่าง่ายๆถ้ารถมีปัญหาในแต่ละจังหวัดคุณสามารถขับคันนี้เข้าไปที่ศูนย์ Toyota เพื่อได้รับการดูแลและบำรุงได้อย่างทั่วถึงแน่นอนครับ ภายในห้องโดยสารของ Alphard 2.5 HEV นะครับแน่นอนว่าการตกแต่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความหรูหราซะมากนะครับแต่ว่าวัสดุที่ใช้ยังเป็นวัสดุที่ใช้คำว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับทั้งการหุ้มด้วยวัสดุหนังพรีเมียมและการตกแต่งที่เป็นลักษณะสีแบบ rose gold หน่อยๆทีนี้จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยคือตัวชุด cockpit และรวมไปถึงคอนโซลหน้านะครับที่มีการเติมในเรื่องของจอมากขึ้นอย่างฝั่งผู้ขับขี่เองเนี่ยตัวจอมาตรวัดนะครับจะเป็นขนาด 12.3 นิ้วนะครับและยังมี Head Up Display ด้วยซึ่งให้มาทุกรุ่นย่อย การแสดงฟังก์ชันต่างๆเนี่ยทำได้แบบง่ายขึ้นนะครับมีการใช้เป็นลักษณะเป็น Touchpad เป็นลักษณะแบบเดียวกันกับ Lexus เลยนะครับแล้วก็ Cruise Control ที่คันนี้มีมาให้นะครับแล้วก็มี Adaptive Cruise Control ที่เพิ่มฟังก์ชันการลดความเร็วขณะเข้าโค้งด้วยในส่วนของตัวจอกลางคอนโซลคราวนี้เป็นขนาด 14 นิ้วนะครับเป็นทัชสกรีนเต็มรูปแบบลักษณะแน่นอนน่าจะเหมือนกับตัว Lexus เลยนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless นะครับแล้วก็มีการติดตั้งลำโพง JBL รอบคันด้วยนะครับ Wireless Charger มีมาให้ตัว USB Type C 2 ตำแหน่งด้านหน้ามีมาให้ นะครับทุกอย่างคือเรียบพร้อมหมดนะครับแล้วก็ หลักๆแล้วก็นี่ให้ดูกุญแจกุญแจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ดูหรูหราอยู่นะ แม้ว่าทรงจะเหมือน Revo Rocco หรือ Fortuner ก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ยังถือว่าเป็นทรงแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่ยังดูสวยงามอยู่นะครับจริงๆก็ตั้งแต่ Camry ACV 50 แล้วอะตัวไฟจะเป็นไฟ LED ซึ่งให้ธีมที่สวยนะครับ ไฟแต่งหน้าก็มีมาให้นะครับ ทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสารก็มีมาให้นะครับ มีกล้องเก็บแว่นนะครับ แล้วก็ยังมีกล้องบันทึกผู้ขับขี่ ซึ่งจะมีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยนะครับ แน่นอนว่าพอเป็น Alphard เนี่ยการนั่งในลักษณะนี้คือ character และก็เป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้นะครับ ภายในห้องโดยสารของ All New Alphard ในตัว 2.5 HEV เนี่ยแน่นอนว่าความหรูหราหรือแม้กระทั่งเบาะที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบ captain seat นะครับ คือแถวหลังเนี่ยแถว2เนี่ยจะเป็น 2 ที่นั่งแบบแยกชิ้นนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างแรกเลยก็คือตัวคอนโซลกลาง นะครับที่อยู่เหนือหัวตัวนี้เขาจะเรียกว่า overhead console ตรงนี้จะปรับทั้งในแง่ของตัวม่านนะครับ ซึ่ง sunroof ตัวนี้มีมาให้เป็น panoramic แล้วก็เป็น twin panoramic sunroof เป็นแบบแยกชิ้นไม่ได้เป็นแบบบานใหญ่ แล้วก็ยังมีม่านซึ่งสามารถสั่งการก็คือคุณสามารถสั่งปิดนะครับ ตรงนี้ได้ แล้วก็ในเรื่องของสีภายในก็สามารถปรับได้เห็นว่า 64 สีนะ ปรับได้เยอะมาก ในตัว Alphard ทุกรุ่นย่อยนะครับ รวมไปถึง Vellfire ด้วยจะมีจอขนาด 14 นิ้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นความบันเทิงที่ ผู้ขับขี่ด้านหน้าจะเป็นผู้ control ทั้งหมดนะครับ สามารถเปิด media ต่างๆ ได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่อง HDMI เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือตัว รีโมทที่เป็น portable tablet นะครับ จริงๆ จะไม่เชิงว่าแท็บเล็ตแต่เนี้ยก็น่าจะเป็นมือถือนะครับทำอะไรได้บ้างล่ะ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ อันนี้ทำได้ ปรับตำแหน่งนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ สามารถสั่งการได้เลยว่าตอนนี้เราปิดอยู่ใช่ไหม เราก็เปิดพัดลมสักหน่อยนะครับ เปิดเบอร์ 3 แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปทำลักษณะ แบบนี้ เราอยากนั่งหรูๆสบายๆ หยิบตัวนี้มาแล้วก็control ได้เลย หรือแม้กระทั่งการปรับ ไฟนะครับ จะปิดโซนไหนก็ได้นะครับ อาจจะปิดทุกโซน อันนี้ปิดหมดเลย หรือว่าจะเปิดทุกโซนก็สั่งได้ แล้วก็ยังมีเบาะนั่งนะครับที่สามารถปรับตำแหน่งได้นะครับ ทั้งการเลื่อนตำแหน่งให้ดูให้เห็นภาพนี่ อันนี้คือเลื่อนตำแหน่ง ปรับได้ เอนขึ้น เอนลงก็ทำได้ ของสิ่งนี้มีมาให้ทุกรุ่นย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น Alphard HEV นะครับ Alphard HEV Luxury แล้วก็รวมไปถึง Vellfire มีของสิ่งนี้ให้ทุกรุ่นย่อย ซึ่งเฮ้ยชอบ แล้วก็สะดวกสบายมากๆ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถปรับบรรยากาศได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ดู Alphard ตัวเริ่มต้นเสร็จแล้ว ขยับมารุ่นนี้ครับ นี่คือ Vellfire 2.5 HEV นั่นเอง ก็เป็นขุมพลัง hybrid เหมือนกัน ความแตกต่างถ้าจะใช้คำว่าเล่นเกมจับผิดเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะไฟหน้ากันชนหน้า จะมีความแตกต่างจาก Alphard ชัดเจน อย่างถ้าเป็นตัว Vellfire เนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยคือกระจังหน้า อันนี้จะเป็นแถบใหญ่ ๆ เลยนะครับ ส่วนตรงโลโก้ อันนี้ก็จะเป็นมีตัวกระจกนะครับ เป็นพลาสติกใสครอบ ซึ่งหมายความว่าตัวนี้ก็จะมี Safety Sense 3.0 มาให้เหมือนกันนะครับ กล้องรอบคันคันนี้ก็มีมาให้ ตัวไฟตัดหมอกก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับ นอกจากตัวกันชนหน้าแล้ว ตัวกระจังหน้าแล้ว ถ้ามาดูด้านข้างก็จะเห็นได้ว่าล้อนะครับ ถ้าตัว Vellfire จะได้ล้อขนาด 19 นิ้วนะครับ ไซส์ยาง 225/55 R19 ซึ่งในรุ่น Vellfire แล้วก็ Alphard ที่เป็นตัว HEV Luxury ก็จะได้ล้อ 19 เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเทาซึ่งดูเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย รถตู้ที่เป็นลักษณะแวนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะซื้อไม่สีขาวก็สีดำนะครับ แต่ Vellfire มีสีเทาด้วยนะครับ ด้านข้างกระจกก็จะมีความใหญ่นะครับมากขึ้น แล้วก็ใครที่คิดถึงโลโก้ประจำรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะ Vellfire หรือ Alphard เนี่ย ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงด้านข้าง แต่ถ้าเกิดใครมีไอเดียในการที่จะเอาโลโก้ตัวนี้ไปแปะ อันนี้อาจจะต้องคิดหนักนิดนึง เพราะว่ามันมีผลในเรื่องของการทำงานตัวเรดาร์นะครับ ทั้งการทำงานตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็รวมไปถึงตัว Pre-Crash Safety ด้วยนะครับ ส่วนประตูสไลด์ อันนี้จะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง คือทุกรุ่นย่อยไม่ว่าจะ Alphard หรือ Vellfire โดยปกติแล้วการเปิดประตูสไลด์เดิมทีจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งแน่นอน 2 gen 3 gen ที่ผ่านมาก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ในตัวรุ่นใหม่ไม่ว่าจะ Alphard หรือ Vellfire สามารถเปิดประตูด้วยการกดปุ่มตรงที่จับประตูตรงนี้แหละครับ แต่มันจะมีลูกศรซ้ายขวา ซึ่งกดค้าง มันก็จะเปิดประตูให้นะครับ นี่ก็เปิดประตูเต็มได้นะครับ แล้วก็จะมีน้องคนหนึ่งนะครับกำลังเสริมหล่ออยู่นะครับ แล้วก็เวลาปิดเนี่ย ถามว่าจะปิดแบบเดิมไหม ก็สามารถทำแบบเดียวกันได้ครับ ก็คือกดค้างไว้ นี่ก็ปิดได้แล้วนะครับ นี่คือส่วนที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมา กระจกก็จะมีความอย่างที่เราบอกไปคล้ายเดิม แต่ว่าเส้นตรงด้านข้างเนี่ยตวัดขึ้น แล้วก็ตรงผู้ขับขี่เนี่ยจะกว้างหน่อยเพราะว่าในแง่ของทัศนวิสัยการขับขี่ก็ดีขึ้นจากรุ่นเดิมนะครับ แต่ว่าเรื่องของการลองขับนั้นก็คงต้องรอโอกาสนะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าโควต้าเนี่ยได้เดือนละ100 คัน ซึ่งใครจองในช่วงเวลานี้ก็ต้องรอนะครับ เพราะว่าทางที่ญี่ปุ่นเองเขาก็ต้องสงวนในแง่ของโควต้าไว้ในหลาย ๆ ประเทศอยู่ รวมไปถึงในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ด้านท้ายของ Toyota Vellfire จริง ๆ ถ้ามองผ่าน ๆ จะมีความคล้ายกับ Alphard นะครับ แต่ถ้าว่ากันแล้วเนี่ยดีไซน์นะครับทั้งตัวเปลือกกันชนหลังไฟท้ายแตกต่างกันชัดเจน เราขึ้น insert เทียบกันเลยนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันมาก การเปิดฝาท้ายทั้ง Alphard และ Vellfire ก็เหมือนกันเลยก็คือคุณต้องกดตรงบริเวณ ด้านข้างฝาท้ายนะครับ แล้วกดค้างไว้ฝาท้ายก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัตินะครับ อยากให้ดูนะ การพับเบาะเนี่ยอยากให้ตากล้องเข้ามาดู วิธีการพับเบาะเนี่ยยังคงเป็นลักษณะแบบแขวนอยู่ ยังไม่ได้เป็นแบบพับราบแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ ถ้าเปิดให้ดูอีกอันนึงนี่คือยางอะไหล่นะครับ ใน Alphard และ Vellfire มีมาให้ทุกรุ่นนะ แล้วก็คลุมด้วยมีผ้า คลุมอย่างดีเลย เพิ่งมาเห็น สามารถปรับตำแหน่งเบาะแถว 2 ได้ จากด้านหลังคือหมายความว่าสมมุติ ด้านหลังเขาปรับอะไรก็ตามเราสามารถปรับได้เลย ปรับเอนก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการปรับเลื่อนที่นั่งนะครับ สามารถทำตรงนี้ได้เลย อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมและคิดว่า Alphard ก็มีแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการปิดฝาท้ายทำได้ 2 ทางก็คือคุณกดปุ่มตรงบนฝาท้ายนะครับ ตรงนี้ค้างไว้นะครับ ประมาณ 2 วินาที หรือจะแตะตรงด้านข้างเช่นเดียวกันกด 2 วินาทีได้นะครับ ถ้าเกิดใครซื้อไป จะงงว่าพี่มันมี 2 ปุ่มอย่างเงี้ยคือยังไงอ่ะอยากให้เข้ามาดูใกล้ๆ ปุ่มเนี้ยนะครับที่มันจะเป็นลักษณะคือ เมื่อเราสัมผัสกันนิ้วเนี่ย มันจะ ดันนิ้วเราอ่ะไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดนะครับ กดค้างไว้ 2 วิโดยประมาณ ก็จะเปิดให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะกดปิดมันจะมีปุ่มด้านบน อันนี้คือปุ่มปิดนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนสำรวจฝาท้ายสักนิดนึง โหเอาจริงเนี่ยฝาท้ายนี่ก็เอาว่ากันตรงๆนะครับ คือโอเคด้วยความที่มันเป็นรถแวนเนี่ยพื้นที่มันจะตัวรถมันใหญ่มากนะครับ กระบอกโช้ค อันนี้เขาเรียกว่ากระบอกโช้คนะครับ ไม่ใช่สปริงนะ ใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับ ก็ น่าจะ ไม่แพงอ่ะ เราปิด ตรงกดด้านบนปุ๊บนะครับ ตัวโช้คก็จะยึดนะครับ ยุบตัวค่อยๆยุบตัวนะครับ ปิดแบบสุภาพด้วยนะ ปิดแบบสุภาพ ภายในของ Toyota Vellfire เนี่ยก็ต้องบอกว่า สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือเรื่องของ การจัดวาง layout ต่างๆ ซึ่งจะเหมือนกับ Alphard เลย จอเจอต่างๆ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ อุปกรณ์ base พื้นฐานเนี่ยว่าง่ายๆ ถ้าเราดูตัวที่เป็น 2.5 HEV ซึ่งเราแปะข้อมูลไว้ที่ description คลิปนี้นะครับ ก็จะพบว่าแทบจะไม่ได้แตกต่างจากตัว Alphard 2.5 HEV เลย แต่ว่าจะต่างกันก็คือในเรื่องของโทนสี Vellfire เนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อสีไหนก็ตาม ภายในจะได้เป็นภายในสีดำอย่างเดียวนะครับ นี่สังเกตเลยภายในคือดำดำหมดอะแม้กระทั่งเสาท่อนบนนี่ก็คือดำนะครับ จอมาตรวัดของผู้ขับขี่เนี่ยเป็น LCD 12 นิ้วนะครับ ก็มีมาให้เหมือนกัน พวงมาลัยเป็น 3 ก้านนะครับ ปรับทิศทางแบบไฟฟ้านะ ยืดเข้ายืดออกสูงต่ำ โดยใช้ไฟฟ้า แล้วก็touchpad ต่างๆ ก็เหมือนกับตัว Alphard เลย คล้ายๆ Lexus นะครับ จอกลางขนาด 14 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ มีกล้องรอบคันติดตั้งมาให้นะครับ ก็ มีความคมชัด แล้วก็ยังมี Wireless Charge นะครับ ลำโพงก็ JBL เหมือนกันนะครับ คือว่าง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ มีอยู่ในตัว Alphard 2.5 HEV คันนี้ก็มีมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็คือการตกแต่งจะเป็นสีดำสลับกับตัวสีทองแดงนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยดูเข้ากันและดูสวยมากๆนะ ถือว่า เปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Vellfire จากเดิมที่อาจจะแบบ เป็นสายแบบวัยรุ่นจ๋าๆหน่อยนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยทำมาเป็นวัยรุ่นแต่step ในเรื่องของความหรูหราเนี่ยเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมชัดเจนนะครับ ไหนๆเรามาตรง Vellfire แล้วเราพาไปดูเบาะแถว 2 สักนิดนึงว่าแถว 2 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปก่อนจะไปดูเบาะหลังนี่ให้ดูตรงสวิตช์ด้านข้างของฝั่งคนขับนะครับ คือ โอ้โหเยอะมาก มันมีตั้งแต่สวิตช์เนี่ย ถ้าเราไล่ดูนะสวิตช์อันนี้จะเป็นในเรื่องของเบาะแถว2นะครับ ไล่ลงมาอันนี้คือเป็นสวิตช์เปิดปิดประตูนะครับ นี่กดตรงนี้ได้เลย คือสวิตช์เปิดปิดประตูเนี่ยไม่ได้มีแค่ตรงแผงด้านข้างนะ ยังมีตรงที่กล่องเก็บแว่น แล้วก็ไฟอ่านแผนที่สำหรับผู้ขับขี่แถวหน้านะครับ แล้วก็มี Memory Seat 3 ตำแหน่ง นี่คือ Generation ใหม่ของตัว Vellfire นะครับ แล้วก็ Alphard ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ เอาละ ไปดูแถวหลังกันต่อครับ มาดูในส่วนแถว 2 นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า ก็จะมีความเหมือนกับตัว Alphard เลย คือว่าง่ายๆ Alphard Vellfire เนี่ยใช้พื้นฐานเหมือนกันแต่แค่ต่างกันแค่ชื่อ แล้วก็การตกแต่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกไปในช่วงท่อนหน้าว่า เฮ้ยมันสีดำหมดเลย มันโดดเด่นมากๆ คือจะว่าไงดีอ่ะมันแทบไม่ได้ต่างกันแต่โอเค พอมาดู Vellfire เนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกได้เลยคือเบาะนะครับคันนี้เป็น captain seat นะครับยังไม่ได้เป็นแบบ Executive Lounge ดังนั้นความสบายก็ถือว่าเพียงพอนะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้มองถึงงบประมาณที่สูงอะไรขนาดนั้น ถือว่าเพียงพอมากๆนะครับเบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้าหมดเลยทั้งเอนหน้าเอนหลังนะครับ แล้วก็นี่ ตัวรองเบาะเนี่ยก็เป็นไฟฟ้า สบายมาก แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะปรับโดยที่แบบอันเนี้ยคือปุ่มมันจะอยู่ด้านข้าง ซึ่งอาจจะไม่ได้สะดวกนะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผ่านตัวเรียกว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับ คือตัวเนี้ยมันจะมีมาให้ทุกรุ่นย่อยอยู่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวพอเราไปดูตัว 2.5 HEV Luxury ก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะจะแตกต่างกัน แต่การสั่งการการใช้งานเหมือนกันเลย สิ่งที่จะพูดเพิ่มเติมก็คือว่าตัวเนี้ยมันจะมีโหมดนะครับ เขาเรียกว่า Smart Comfort ซึ่ง Smart Comfort เนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาเซตธีมต่างๆนะครับ เมื่อเรามาลองไถๆดูเนี่ย โอ้โห มี 5 โหมด โหมด Smart ครับ คือมันมีหลายโหมดมาก ผมเป็นโหมด Relax ละกัน โหมด Relax มันก็จะขึ้นมานะครับ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายด้วยลมอุ่นจากเครื่องปรับอากาศและแสงไฟที่สงบ ลองดู อันนี้คือโหมด Relax นะ เบาะจะเอนลงแล้วก็รองน่องก็จะ ปรับนิดนึงแล้วการนวดเริ่มต้นขึ้นแล้วคือมันนวดตรงบริเวณก้น แล้วลมที่ออกเนี่ย เป็นลมแบบไม่ใช่ลมเย็นอ่ะเป็นลมแบบลมอุ่นๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราทำงานอยู่โฟกัสลองดูพอกดโฟกัสปุ๊บก็จะบอกว่าลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศและไฟที่ช่วยคืนความสดชื่น คือความเจ๋งก็คือตัวเนี้ยมันจะมี ambient light ด้วยนะครับซึ่ง ambient light เนี่ยอยากให้ดูตรงเนี้ยเนี่ย ambient light อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับสีได้เยอะมากเห็นเขาบอกว่ามี64เฉดสีนะครับ เปลี่ยนได้เยอะมากหรือผมลอง dim นะ ไฟตรงนี้มืดลงตัวซันรูฟปิดแล้วก็ซันเชดปิดรอบคัน โอ้โหนะครับอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาและไม่ได้สงวนไว้แค่ Alphard นะครับใน Vellfire ก็ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับตัว Alphard Vellfire รุ่นใหม่นะครับส่วนที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็นอกจากจะมีตรงส่วนที่เป็น captain seat แล้วยังมีในส่วนเบาะแถว3นะครับที่จะสามารถพับเก็บได้แต่เป็นการแขวนนะครับโดยสามารถนั่งได้3คนซึ่งนี่คือ maximum ที่สุดนะครับแล้วก็เบาะแถว2ลองมาดูตรงนี้หน่อยช่องตรงผู้โดยสารแถว2นะครับก็จะมีตรงนี้จะเป็น HDMI นะครับต่อมีเดียเล่นเพลงต่างๆได้นะครับแล้วก็ยังมีตัวนี้น่าจะเป็นกล่องเก็บของซึ่งเอาจริงๆสามารถเป็น ทำอะไรอย่างอื่นได้นะครับที่วางของนะครับตรงนี้ นะครับในรุ่นที่เป็นตัวปกติเนี่ยอันนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ แต่ว่าจะไม่มีโต๊ะส่วนตัวนะซึ่งโต๊ะส่วนตัวจะมีแค่ตัว Luxury เท่านั้นนะครับถือว่า Vellfire รอบนี้คือหรูขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาถึงรุ่นท็อปสุดนะครับนี่คือ 2.5 HEV Luxury นะครับแน่นอนนี่คือตัวท็อปที่สุดใน line-up ของ Alphard และ Vellfire ที่จำหน่ายโดยทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะครับทีนี้ถ้าเกิดสังเกตความแตกต่างของรุ่นนี้เนี่ยถ้าดูภายนอกสิ่งแรกที่เห็นแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งเดียวเลยนะครับที่เห็นได้อย่างชัดๆที่สุดเลยคือล้อในตัว 2.5 HEV Luxury เนี่ยจะได้ล้อขนาด 19 นิ้วซึ่ง ไซส์จะเป็นไซส์เดียวกับตัว Vellfire นั่นเองส่วนด้านหน้าทุกอย่างก็จะเหมือนกันเลยนะครับไม่ได้มีความแตกต่างจากตัวรุ่นเริ่มต้นแต่อย่างใดถ้าเรามาดูรอบคันนะครับรัวๆดีไซน์ก็จะมีความหรูหรามากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญ Badge HEV นี่คือ รูปแบบใหม่ที่ Toyota Motor เริ่มใช้ในหลายๆรุ่นที่เปิดตัวอย่าง Prius อย่าง Crown นะครับแต่สำหรับบ้านเรานี่น่าจะเป็นรุ่นแรกเลยที่แปะคำว่า HEV ชัดเจนนะครับโลโก้สีสวยซะด้วยนะครับส่วนด้านท้ายนะครับสิ่งที่แตกต่างจากตัว 2.5 HEV คือ badge ครับ badge ที่จะเขียนว่า Executive Lounge อันเนี้ยคือสิ่งที่จะบ่งบอกว่านี่คือความแตกต่างระหว่างตัว 2.5 HEV กับ 2.5 HEV ที่เป็น Luxury นั่นเอง ส่วนที่เหลือก็จะเหมือนกันเลย HEV E4 กับขุมพลัง hybrid แบบขับ 4 นะครับ 250 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ eCVT ซึ่งในทุกรุ่นย่อยของ Alphard และ Vellfire นั้นจะรองรับได้สูงสุดคือน้ำมัน E10 นั่นเอง ภายในห้องโดยสารของ Alphard รุ่น 2.5 HEV Luxury นะครับ จะเห็นได้ว่าการตกแต่งเนี่ยจะมีความหรูหรามากกว่า 2.5 HEV ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้น สิ่งที่แตกต่างนะครับ เห็นได้ชัดเลยคือแผงลายไม้ ซึ่งในรุ่นนี้จะตกแต่งด้วยลายไม้แบบอุสุรามุคุนะครับ ก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาล นะครับ ซึ่ง เพิ่มความหรูหรามากขึ้น ปุ่มสตาร์ทจะอยู่เหนือพวงมาลัยนะครับ จอขนาด 14 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวมาตรวัดขนาด 12.3 นิ้วนะครับ เป็น Full LCD ซึ่งสามารถดูข้อมูลได้เยอะมากๆ ตัวนี้มี Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย แล้วก็ดูกล้องรอบคันได้ ตัวลำโพงที่ติดตั้งมาให้จะเป็นแบบ JBL นะครับ แล้วก็ยังมี กล้อง ซึ่งอันนี้เป็นกล้องแสดงภาพผ่านกระจกหลังนะครับ ถ้าในกรณีที่เราผลักลงนะครับ กระจกนี้ก็จะเป็นกระจกปกติ แต่ถ้าเกิดเราดันขึ้น ก็จะเป็น แสดงภาพผ่านกล้องด้านหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็ในรถคันนี้จะมีกล้องบันทึกการขับขี่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น สวิตช์ด้านบนก็ถือว่าเยอะมากนะครับ มีตั้งแต่สั่งเปิดปิดรถนะครับ สั่งเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ยังสามารถสั่ง ตัว เรียกว่าเป็นหลังคา panoramic sunroof ก็จะมีตัวม่านกันแดดด้วยนะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ แล้วก็การควบคุม นั้นจะมีความคล้ายคลึงกับ Lexus เลยก็ว่าได้ นะครับ ซึ่งก็ หรูหรามาก นะครับ มี Paddle Shift ด้วย หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้ามี Wireless Charger นะครับ แล้วก็มี USB Type C 2ตำแหน่งตรงด้านหน้า แล้วก็ โอ้โห นี่มัน Lexus ชัดๆ นี่หว่า ใช่ครับ มันคือ Lexus LM ที่แปะแบรนด์ Toyota นั่นเอง มาทำอย่าง ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับของตัว Alphard ในรุ่น Luxury นั้นต้องบอกว่าหรูหราสมฐานะมากๆนะครับ และสิ่งที่แตกต่างถ้าเทียบกับตัว 2.5 HEV ก็คือ ทรงเบาะตรงนี้นี่คือเบาะแบบ Executive Lounge นะครับ ที่สามารถปรับไฟฟ้าได้อย่างเต็มพิกัด โดยตำแหน่งของ Alphard และ Vellfire นะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นแบบ 2 2 3 ก็คือด้านหน้า 2 ด้านหลัง 2 แล้วก็แถวท้ายจะเป็น 3 ที่นั่ง คือว่าง่ายๆ สามารถนั่งได้ 3 คนนะครับ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผู้บริหารหลายคนอาจจะนั่งกันแค่ 2 คนซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราไม่นับคนขับรถก็จะเป็นผู้โดยสาร ปกติ หรือถ้าเป็นในช่วงวันหยุดก็จะสามารถจุคนได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวแล้วก็เป็นรถประจำตำแหน่งสำหรับใครหลายคนนะครับ และเชื่อว่า Alphard รุ่นใหม่ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้คู่แข่งในตลาดและรวมไปถึง generation ก่อนๆ แต่ถ้าจะเทียบ generation ก่อนก็คงไม่ได้ เพราะว่ารอบนี้ทำมาเต็ม steam จริงๆครับ สำหรับ Toyota All New Alphard และ Vellfire นะครับณตอนนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ส่วนราคานั้นเราใส่ไว้ใน description คลิปนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาชมคันจริงนะครับ มีจัดแสดงโชว์อยู่ที่ Toyota Alive Space ที่บางนา และในงาน Big Motor Sale ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปชมคันจริงกันได้ และก็สามารถจับจองกันได้ที่ผู้แทนจำหน่าย Toyota อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการพรีวิวรถคันต่อไปครับ